อุปกรณ์ที่เราจะต้องเอามาใช้ในวันนี้นะพี่ๆก็จะมีแค่อย่างเดียวนะพี่ๆกรรไกรตัดกิ่ง สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาพาพี่ๆเพื่อนๆ รู้จักกับวิธีการไล่ตาไม้หรือไล่ตาด่างนะพี่ๆ ถ้าสำหรับพี่ๆมือใหม่ท่านใดที่ เล่นไม้ ยืนต้นไม้ผลที่เป็นไม้เมล็ดนะพี่ๆ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะพี่ๆ วิธีนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ ไม้ใบพวกฟิโลที่หลุดเผือกหลุดเขียวนะพี่ๆ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู เดี๋ยวเรามาดูไม้ที่เรา เอามาสาธิตทำการไล่ตาให้พี่ๆดูกันนะ วันนี้เราก็จะใช้เป็น ยางนานะพี่ๆ เป็นยางนาไม้เมล็ดนะพี่ๆ ก็เป็นไม้ที่เดินแปลงมาเองนะพี่ๆ แตกแบบนี้นะพี่ๆ แล้วยอดเขาก็เขียวหลุดมาแบบนี้นะพี่ๆ อย่าไปทิ้งเขานะพี่ๆ เราจะมาลองไล่ตากัน แบบนี้เต็มเลย นี่อันนี้คือยอดเขานะพี่ๆ หลุดเขียวออกมาแบบนี้นะพี่ๆ ส่วนใหญ่ๆนะพี่ๆ ปัญหานี้จะเกิดกับไม้เมล็ดนะพี่ๆ ไม้เมล็ดทั่วไปนะพี่ๆ ที่เราเดินตามแปลงหรือที่เราฟุกเจอนะพี่ๆ เพราะว่าตัวไม้เมล็ดเนี่ยบางท่านจะชอบไม้เมล็ด เพราะเขาจะเรียกกันว่าแท้ยันรากนะพี่ๆ แต่ข้อเสียของไม้เมล็ดก็จะเป็นแบบนี้นะพี่ๆ คือ ความนิ่งเขาจะยังไม่มีนะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่ตาด่างกันเลย อุปกรณ์ที่เราจะต้องเอามาใช้ในวันนี้นะพี่ๆ ก็จะมีแค่อย่างเดียวนะพี่ๆ กรรไกรตัดกิ่งนะพี่ๆ อันดับแรกเราก็จะเอาต้นที่เรา ต้องการจะไล่ตาด่างนะพี่ๆ เอามาดูก่อน อย่างต้นนี้เนี่ยตอนที่ รับมานะพี่ๆ ก็มีลาย นิดหน่อยแบบนี้นะพี่ๆ ก็ สามารถไล่ตาลุ้นได้นะพี่ๆ ถ้าสำหรับไม้ตัวไหนที่มัน หายากจริงๆ แต่ถ้าสำหรับพี่ๆมือใหม่นะ ด่างแค่นี้ไม่แนะนำนะ ถ้าเป็นไม้ที่หายากๆราคาสูง ความด่างมีแค่นี้ไม่แนะนำนะพี่ๆ ไม่คุ้มกันนะพี่ๆ แต่อันนี้คือเราไปเดินแปลงแล้วก็เจอด่างนิดด่างหน่อยก็เก็บมาไล่ตาเอานะพี่ๆ ก็สนุกดี อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดกิ่งนะพี่ๆ ตัด ข้างบนนะพี่ๆของใบที่ด่างนะพี่ๆตัดเป็นแนวเฉียง ตัดออกเลย แต่ก่อนตัดเนี่ยเราต้องเช็คดูให้ดีก่อนนะว่า ด้านบนยอดเนี่ยเป็นใบเขียวแล้วนะพี่ๆจะเหลือใบด่างแค่ใบเดียวแบบนี้นะพี่ๆติดต่อนะ เราก็ตัดเลย เราจะไม่ตัดข้างบนใบนี้นะพี่ๆเพราะว่าเดี๋ยว ยอดเขาจะแตกข้างใบนี้ เราไม่ใช้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะบังคับเป็นการบังคับไปในตัวนะพี่ๆให้ยอดของเขานะแตกขึ้นมา ข้างๆใบนี้นะข้างๆใบด่างแบบนี้เขาเรียกว่าวิธีการไล่ตาด่างนะพี่ๆสามารถเอาไปลองทำกันดูได้นะ ส่วน ก็ มี แบบนี้เคสแบบนี้ก็เกิดได้เหมือนกันนะพี่ๆอย่างเช่นเราตัด ข้างบนตาด่างแบบนี้นะพี่ๆอันนี้เป็นต้นที่เคยทำไว้นะ เขาดันมาทะลึ่งแตก ยอดที่ใบเขียวนะพี่ๆแบบนี้ไม่เป็นไรก็แก้ไข ด้วยวิธีการ ตัดยอดนี้ออกเลยเพราะยอดเขาเขียวนะ เราก็จะเหลือ ตานี้เอาไว้ให้เขาแตกออกมานะพี่ๆแตกมาใหม่ เดี๋ยวเรามาตัดกันก่อน แบบนี้ ระวังแล้วก็ดูให้ดีนะพี่ๆตัดเฉพาะให้เหลือช่วงใบ ที่ด่างไว้แบบนี้นะพี่ๆแล้วก็ตั้งไว้ ถ้าเป็นต้นที่ หายากแล้วก็เป็นต้นที่ ราคาสูงนะพี่ๆไม้เมล็ดที่หายากและราคาสูงนะถ้าคิดจะเก็บ แบบว่ามีใบด่างหนึ่งใบนะพี่ๆคิดจะเก็บแนะนำให้เก็บด่างที่มีลักษณะ ลายเยอะๆแบบนี้นะพี่ๆลายปื้นนิดเดียวอย่างเงี้ยมันอันตรายนะพี่ๆอย่าไปเก็บนะแล้วก็ลายปื้นๆเยอะแบบนี้ที่เกือบจะเต็มใบแบบนี้นะพี่ๆสามารถเอามาลุ้นไล่ตาได้นะ เราก็ตัดเลย ตัดเสร็จแล้วนะเราก็เอาเขาตั้งไว้ในร่มแล้วก็รดน้ำปกติเหมือนที่เราทำทุกวันนะพี่ๆ เดี๋ยวก็จะมี ตา ข้างๆใบนี้แตกออกมาแต่ถ้าเป็นตาอื่นแตกออกมาพี่ๆไม่ต้องตกใจนะสามารถเด็ดออกหักออกตัดออกได้เหมือนกันนะพี่ๆ ยังไงก็ลองไปทำดูนะพี่ๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการ ไล่ตาด่าง พี่ๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปลองทดลองทำกับ ไม้ เมล็ดด่าง ไม้เมล็ดที่ด่างมาใบเดียวซื้อมาแล้วก็เป็น ไม้ที่หายากจริงๆหาทั่วไปไม่มีเนี่ยสามารถเอามา ไล่ตาลุ้นได้แบบนี้นะพี่ๆยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กับสวนของตัวเองดูนะพี่ๆ แล้วไว้เจอกันใหม่กับทริคเล็กๆในคลิปหน้าเด้อจ้า